ครับ วันนี้มานำเสนอ
ดื่มสิดื่มก่อน
ฮัทหรือไม่ฮัท หลังจากคุณทานอาหารฮัทเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นประมาณนี้
แรกที่เราต้องทำเลยในตอนนี้
เราก็จะมาแกะด้านข้างออกนะครับ จะเป็นสามเหลี่ยมหนึ่งอันครับเราก็จะได้การ์ดแบบนี้นะครับ
แกะตรงนี้ก่อน
โอ้ลืมไปลืมไปต้องแกะด้านข้างด้วยด้านข้างข้างซ้าย
ก่อนตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ด้านนี้ด้วยจากนั้นเราก็มาอ่านวิธีการเล่นนะครับ
ไม่คิดแล้วว่าในเวลาแบบนี้ เราต้องใช้
ประมาณนี้ครับ
ชนะได้
อ่านทันก็
อ่า
คุณนะครับ
แล้ววิธีการเล่นนะครับเราก็เอาตัวนี้มาวางตรงกลาง ปิดกล่องให้เรียบร้อยครับ
โกอิน
เดี๋ยวก็เลือกการ์ดมาหนึ่งใบครับ
อ่ะได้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 
ตึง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 
เย้
ครับ งานจะรุ่งหรือโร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 ร่วงอ่าแล้วก็มาจับนิ้วนี้กันครับ แล้วก็เดินไปตึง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 
ต้องตายจาก
เป็น
ตัวเอส
ตัวเอสแทนอ่า
นี่ภาษาไทยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แค่คลิปวิดีโอของทางจอเพราะทุกๆวิดีโอในนั้น คือชีวิตของคนหนึ่งคน
ลุ่งหรือล่วงครับลุ่งหรือล่วงลุ่งหรือล่วงเอองอสระอุแล้ว
จะละอุมาเนี่ยจ้ะ
อ้าวสระอุนั้นอ่ะ
เอก
ไม่เอกไม่เอกอ่ะได้อาจจะผีงงนิดนึงครับ
อ่านะ
แล้วก็งองู
งู
แอวเป็นรุ่งเย่
คนดี